สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเปิด Microsoft Word ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วลองกด New ดูนะครับ อาจะเห็นว่าจะเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าในระบบผมเป็น Dark Mode นะครับ เรากดเลือกเมนูไฟล์นะครับ ให้เรามาที่บัญชีนะครับ แล้วก็เลือกดูตรงช่องธีมของ Office นะครับ อาจะเห็นว่าตอนนี้เราใช้เซตค่าของระบบอยู่ มันก็เลยเป็นสีดำนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากให้มันเป็นสีขาวเราก็เลือกสีขาวนะครับ แล้วเราลองกลับไปดูนะ Office ก็จะกลายเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเลือกสีอื่นดูนะครับ อ่า มันก็จะเปลี่ยนไปตามสีที่เราเลือกนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากได้ธีมอะไรก็เลือกสีนั้นได้เลยนะครับ หวังว่าทุกคนจะแก้กันได้แล้วนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ